ครับผม มื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายเทื่อหนึ่งครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับ ที่ 2 ตุลา 64 ครับผมนะครับ เอา สีเจ้าในจักหน่อยครับผมนะครับ สำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 123 นะครับ 23 นะครับ ความสูงอยู่ที่ 123 วิทย์ภูเขียวจะได้เปิดสองตัวนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ ควายแม่สาวตัวนี้ วิทย์ภูเขียวสิแจ้งว่าบ่มีตำหนิครับผม บ่มีตำหนินะครับ เบิ่งหน้าเขาครับผม หน้าเขาสวยครับผม หน้าเขาสวยนะครับ หน้าเขาสวย หน้าสวยนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ บ่ว่าสิเป็นตาแต้มแก้มจ้ำ คออ่องนะครับ ป้องขาขาวนะครับ รายละเอียดดีนะครับ โตดี เป็นควายอ่างดีนะครับ อุดมทัศนีควายไทยมาเต็มครับผมนะครับ ความสูงเขาอยู่ที่ 123 นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ สิเปิดในราคานะครับ 65,000 ครับผมนะครับ 65,000 นะครับ สำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ 65,000 อ่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งท้ายครับผม เบิ่งท้าย
เอ้ย ลงไป
นี่ครับ ท้ายครับผม ท้ายดี ท้ายสวยครับผม ท้ายดี ท้ายสวยนะครับ
ไปพูด เออ
นี่ครับ ท้ายดี ท้ายสวยนะครับ ลำโตดีนะครับ เป็นควายอ่างดี ลำโตดีนะครับ กกหางใหญ่ ปลายหางก็สวยนะครับ บ่มีตำหนินะครับเด้อ บ่มีตำหนิสำหรับควายแม่สาวตัวนี้นะครับ หางดอกหางหยังก็บ่มีครับผมนะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งแผ่นหลังครับผม เบิ่งท้ายเบิ่งแผ่นหลังนะครับ ท้ายดีท้ายเต็มครับผม ท้ายดีท้ายเต็ม ท้ายหนานะครับ วิทย์ภูเขียวเปิดในราคานะครับ 65,000 ครับผม 65,000 ก็สามารถต่อรองได้ครับผม ต่อรองได้ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 094 972 7595 ครับผมนะครับ นี่ครับ เอาสำหรับตัวที่สองครับผม ตัวที่สองนี่ความสูงอยู่ที่นะครับ 112 13 ครับผมนะครับ สำหรับตัวนี้วิทย์ภูเขียวก็เปิดในราคานะครับ 50 ครับผม คือ 50,000 ครับผม 50,000 ความสูงเขาอยู่ที่ 113 ครับผมนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ อุดมทัศนีควายไทยมาเต็มนะครับ สำหรับควายแม่สาวน้อย ควายแม่สาวน้อยเด้อครับเด้อ เบิ่งท้ายครับผม เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับผม เบิ่งท้ายเบิ่งหาง เบิ่งท้ายเบิ่งหาง ไปจับไว้พุ่นเลย บ่มีตำหนินะครับเด้อ บ่มีตำหนินะครับ หางดอกหางหยังก็บ่มีครับผม ท้ายดีท้ายเต็มครับผม ท้ายดีท้ายเต็มนะครับ หางลึกพอสมควรครับผม หางลึกนะครับ ท้ายดีท้ายเต็ม นี่ครับ เอาปล่อยเลย ปล่อยเลย วิทย์ภูเขียวเปิดไว้ในราคา 50 ครับผม นี่ สำหรับผู้หาควายต่ำแสน ควายราคาหมื่นครับผม ควายราคาหมื่นนะครับ ส่วนนี้วิทย์ภูเขียวก็สิหาควายเกรดบ้านๆ ควายราคาหมื่น บ้านแต่บ่บ้านนะครับ ควายลักษณะดี อัตลักษณ์ชัดเจน อุดมธานี ควายไทยมาเต็มเบิดทุกอย่างครับผมนะครับ หาทุนต่ำแสนให้เกษตรกรผู้มีทุนหน่อยนะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับ เอา ถ้าผู้ใดสนใจแล้วนะครับ ก็อย่าช้าครับผม อย่าช้านะครับ ควายน้อยราคาต่ำแสนนี่ก็หายากๆ ครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดอยากมีควายไปเลี้ยงก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0949727595 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้วิทย์ภูเขียวสิเปิดแพ็คคู่สองตัวครับผม ถ้าผู้ใดเอาแพ็คคู่ก็สิได้ราคาถูกลงครับผม ราคาถูกลง ถ้าผู้ใดเอาคู่ก็สิแพงแหน่จักหน่อยครับผม เอาคู่นี่ก็บ่แพงปานใดนะครับ ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ ถ้าเอาคู่ก็ราคาสิย่อมเยาครับผม นี่ครับผม เบิ่งท้ายครับผม เบิ่งท้าย แพ็คคู่เด้อครับเด้อ แพ็คคู่นะครับ ควายแม่สาวน้อยสองตัว เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผม จึงกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ควายแพ็คคู่สวยๆ ครับผม สำหรับแม่นางครับผม